ต่อนะคะเราจะมาสร้างตัว ฐานคอกับปกนะคะ วันที่เราอัดวิดีโอตรงนี้ก็คือเป็นวัน พุธนะคะวันพุธที่แปดเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสามวันนี้จะเป็นวันที่เขาเปิดให้นิสิต เอ่อเหมือนกับเข้าไปอยู่ในหอหอนักศึกษาค่ะวันนี้ก็จะไม่มีนักศึกษาเข้ามาอบรม แต่ว่าการสร้างวิดีโอตรงนี้ก็ยังต้องดำเนินต่อไปแล้วก็อาจารย์ที่ดูแลตรงนี้คือ แกก็ติดงานนะคะติดงานตั้งแต่วันอังคารก็คือตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปก็จะไม่มีอาจารย์มาศึกษาด้วยนะคะ ก็จะเป็นนิสิตปีสี่ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สามท่านนะคะ ค่ะเราก็จะสานต่อเมื่อ เมื่อเอ่อ อี พี ห้า ตอนแรกนะคะ อี พี ห้า ตอนนี้เราก็จะมาสร้างคือเราค้างกันอยู่ตรงที่เรื่องฐานคอนะคะเมื่อเราสร้างอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะมีการดัดเส้น นะคะดัดเส้นเพื่อให้ทำไมคะให้ได้ curve ตามที่เราต้องการ จากนั้นเราก็สร้างตำแหน่งของ เอ่อของสาบกว้าง นะคะสาบกว้างครึ่งหนึ่งนะคะเอ่อเราต้องการสาบกว้างนิ้วหนึ่งสี่ครึ่งหนึ่งก็คือห้าแปดนะคะห้าส่วนแปดหารออกมาก็คือจุดหกสามนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ห้าหารแปดก็จะเป็นจุดหกสามโอเคค่ะตกลงก็มาละ จากนั้นเราก็สร้างเส้นเอ่อเส้นฉากให้เขานะคะ นี่นะคะ คลิก แล้วเราก็คลิก นี่ ระบุความสูงที่เราต้องการว่าตรงเขาเรียกว่าอะไร ฐานคอเราต้องการให้สูงเท่าไหร่เราต้องการให้นิ้วหนึ่งแปดนะคะตกลงนิ้วหนึ่งแปด นะคะจากนั้นเราก็ copy เส้น ซ้ายขวาคลิก แล้วก็คลิกนี่นะคะมาที่เส้นต่อค่ะนี่นะคะซ้ายขวาแล้วคลิกที่เส้นขึ้นมา ให้เราเห็นว่าเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นเราเพื่อความ ง่ายในการ ในการดูการเปรียบเทียบของเส้นนะคะเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนประเภทเส้นซะนะคะแล้วจากนั้นเราก็เปลี่ยนมาให้เป็นเส้นปกติเราก็เริ่มวาดค่ะวาดนะคะเป็นอย่างนี้ ตามตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็ถอยมาสักนิดนึงนะคะแล้วก็คลิก เลื่อนลงมาสุดก็จะเป็นอย่างนี้ละนะคะตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเราต้องการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ curve shape เป็นยังไงขึ้นอยู่กับ ช่าง pattern เลยนะคะเราอยากจะเลื่อนลงมายังไงก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ดีไซน์จากนั้นเส้นปะเราไม่ใช้ละเราก็ลบทิ้งไปนะคะเราอยากจะเช็คว่าตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างเมื่อมีการแผ่สันทบนะคะเราคลิก ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะเราก็จะมาซูมดูนะคะดูตรงตรงรอยต่อตรงนี้ว่าอ่ะมันแอนใช่ไหมคะคลิกขวา คลิกขวาปล่อยนะคะครั้งเดียวคลิกแล้วคลิกที่เส้นเลยค่ะด้วยเมาส์ซ้ายนะคะคลิกปล่อยอ่ะก็เกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิดจุดขึ้นมาละเราก็ย่อลงเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะอ่า ค่ะ เลื่อนลงมานี่นะคะกด คันเคาะนะคะเลื่อนคุมจะได้เป็นแบบนี้เราเห็นแล้วว่าตรงนี้แอนนิดนึงแล้วก็คลิกปล่อยที่จุดนะคะเลื่อนขึ้นอ่า ตรงแล้วนะคะจากนั้นถ้าเราโอเคแล้วเอาเมาส์เข้ามาในฝั่งที่เราต้องการนะคะคือฝั่งนี้เราจะเอาฝั่งนี้เราจะลบนะคะเมาส์อยู่ตรงนี้ก่อนชิปค้างคลิกขวาค่ะ อ่า นี่ก็คือเสร็จของตัวฐานนะคะต่อมาตัวปก นะคะเราก็ตัวปกเราก็คลิก เราจะทำในลักษณะว่า ตำแหน่งพับนะคะว่าพับแล้วเป็นยังไงอยากจะให้ปลายปกเนี่ยเฉียงแบบไหนนะคะแล้วแต่อ่ะคลิก แล้วก็คลิกขวานะคะระบุปลายปก ปลายปกสูงที่เราต้องการสามนิ้วครึ่งองศาที่เราต้องการเราอยากได้แค่ไหนแต่ถ้าเราอยากได้เก้าสิบ ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ ถ้าเป็นศูนย์ไม่ได้เพราะว่าเราวัดจากตรงนี้ลงมานะคะ ถ้าเป็นโปโลมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเก้าสิบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะองศาที่เราต้องการตกลงค่ะนี่เราขอเปลี่ยนเปลี่ยนสีหน่อยนะคะเราจะได้เห็น สีที่แตกต่างว่าเดี๋ยวเวลาทำงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะจากนั้นเราคลิกตรงนี้ว่าเวลาปิด ปิดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากให้เขาเรียกว่าอะไร เชฟที่แตกต่างกันตรงนี้เราจะ ให้เป็นเชฟเดียวกันลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราทำให้ดูนะแบบนี้ นะคะแล้วเราคลิก เพื่อให้เขาเย็บติดกันว่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นเทคนิคของคนฮ่องกงเขาจะใช้แบบนี้ค่ะ เขาจะเอาเอาเหลื่อมลงมาเพื่อให้มีระยะทางที่ที่แตกต่างกันนะคะตรงนี้ แล้วเราเขาก็คลิกไม้โค้งนะคะวันนี้ไม้โค้งเนี่ยมันใช้ได้สองอย่างคลิกที่คำสั่งหรือเอาเมาส์มาชี้ชี้ที่เส้นนะคะคลิกขวาและคลิกซ้ายนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้อย่างนี้นะคะคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ช่างแต่ละท่านนะคะว่าชอบแบบไหนคราวนี้ถ้าในการสอนแล้วก็สอนทั้งสองอย่างเลยว่าแล้วแต่นิสิตชอบแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็คลิก นั่นหมายถึงว่าสองเส้นนี้เท่ากันแน่นอน ใช่ไหมคะ อ่าจากนั้นเราก็ คลิกจากจุดนี้นะคะ นี่นะคะแล้วเราก็คลิกขวาค่ะเพื่อให้เส้นมันฉากนะคะคลิกปล่อยต้องการปกสูงเท่าไหร่ต้องการปกคือปกสันนะคะไม่ใช่ปลายปกนะปลายปกตรงนี้ปลายปกสูงสามนิ้วครึ่งตรงนี้เราอยากได้สองนิ้วหรือแล้วแต่สเปคที่เขาระบุมาให้นะคะตกลงจากนั้นเราก็ วาดเส้นค่ะปลดล็อกนะคะอย่างนี้คือมันไม่สามารถมาจบตรงนี้ได้เราต้องปลดล็อกโดยคลิกเมาส์ขวาปล่อยค่ะแล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ดัดเส้นค่ะเมาส์ชี้ซี่เส้นนะคะคลิกขวาคลิกซ้ายค่ะเราก็มานะคะเป็นอย่างนี้ นี่เราก็ลองมาดู ตอนมันแผ่นะคะให้เรานึกก่อนนะว่าอันนี้เนี่ยคือพับแล้วเหมือนเราใส่เสื้อแล้วพับปกแล้วนะคะเราก็มาเช็คตรงนี้นะคะ คลิกนี่นะคะก็คือก็รับกันแล้วคลิกขวายืนยันอ่ะคลิกที่เส้นเส้นนี้เราทำไมคะอยากจะเป็นอย่างนี้ ค่ะเลื่อนเลื่อนมาใกล้ๆหน่อยเป็นอย่างนี้ แอนลงมา นี่เป็นอย่างนี้โอเคนะคะ เราลืมลืมอะไรคะอย่างนี้คือลืมชิปอืม เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้วขอโทษนะคะพอดีว่าแพ้ฝุ่น ขอโทษนะคะ ค่ะเมื่อเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะดาบ นะคะดาบออกมาเพื่อเป็นชิ้นงานนะคะอ่ะเราเริ่มคลิกเมาส์ขวาค่ะแล้วก็เลือกตัวกรรไกรดำนะคะ หรือ หรือเราใช้ alternate alternate ค้างคลิกเมาส์เอ่อ alternate ค้างคลิกเมาส์ขวานะคะก็ก็เช่นเดียวกันอย่างนี้นะคะ นะคะแต่เราก็ยังไม่ชินเราก็ใช้คำสั่งมันดีกว่าตัวนี้นะคะคลิกค่ะ คำสั่งถ้าอยู่ในหน้าล่างนะคะหน้าล่างหรือสเก็ตนะคะเราจะคลิกจุดแล้วก็ค่อยวิ่งถ้าเป็นเส้นโค้งนะคะเราจะวิ่งตามเส้นโค้งแต่ถ้าเป็นเส้นตรงเราจะคลิกจากจุดไปหาจุดนะ แต่ถ้าเป็นฝั่งของหมวดชิ้นงาน เวลาเราใช้คำสั่งตัวนี้กรรไกร มันมีสองกรรไกรนะคะกรรไกรที่มีเส้นได้คือกรรไกรตัดเส้นก็คือตัดเส้นภายในแต่อันนี้คือการดาฟในในหมวดของชิ้นงานเราจะคลิกที่เส้นไม่ได้คลิกที่จุดแล้วนะคะอันนี้แตกต่างกัน อ่ะเรามาต่อนะคะคลิกปล่อยเลื่อนมาเลยค่ะคลิก เวลาที่เราเจอส่วนโค้งนะคะพยายามใช้คันเคาะมันเป็นการซูมที่ง่ายมากเรากดคันเคาะเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยระบบมันจะสตาร์ทสตาร์ทคำสั่งที่เราใช้ล่าสุดมันจะไม่ทำงานจนกว่าเราจะซูมเสร็จนี่นะคะพอซูมเสร็จปุ๊บเราก็ปลดคันเคาะออกนะคะคลิกต่อค่ะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะอ้าวย่อลงอ่าเราอยากได้นี้ เราก็คลิก จุดอย่าลืมเอาตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอหลังคอหลังอยู่ที่ตำแหน่งไหน นี่ตำแหน่งนี้นะคะเลื่อนมา ตัวนี้มันซ้อนกันเราเห็นไหมคะว่ามันเอ่อมันอ้างอิงถึงตัวปกนะแล้วก็เอาออกมาให้อย่างนี้เห็นไหมคะสังเกตตัวสีสีฐานคอนะถ้าอย่างนี้เป็นสีของใบปกนะคะอ่าป่าละ นะคะคลิก แล้วอย่าลืมคลิกจุดที่เราจะต้องเย็บนะคะ นี้ ต่อมาก็เป็นตัว ตัวปกนะคะคลิก เมาส์เลื่อนเห็นไหมคะอันนี้อยู่ที่ฐานนะนี่ต้องอยู่ที่ปกอย่างนี้ นะคะ นี้แล้วก็ลง สามชิ้นละอ่าต่อมาเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ เราก็ คลิกจุดอย่าลืมถ้าเราต้องการขยายเห็นไหมคะคันเคาะยังอยู่นะคีย์บอร์ดเป็นอะไรที่ทำไมคะกดก่อนปล่อยทีหลังอ่าเมื่อเราซูมเสร็จแล้วเราปล่อยแล้วเราก็คลิกต่อค่ะ อ่าเราต้องการซูมต่อคันเคาะค่ะ นะคะ เราก็ซูมขึ้นมาถึงสุดยอดตรงนี้เลยแล้วก็เลื่อนนะคะเป็นเส้นตรงคลิก นี่เป็นเส้นโค้งเราขอหน้า คันเคาะอยู่นะคะนี่ยังใช้เริ่มใช้คันเคาะเลยไหมคะปล่อยคันเคาะปุ๊บ คลิกคันเคาะ เลื่อนลงมาสุดเลยค่ะปล่อยปล่อยคันเคาะปุ๊บได้มาละชิ้นหน้าเช่นเดียวกันอ่าเราก็คลิกตรงนี้นะคะ เลื่อนมาเป็นของชิ้นหลังใช่ไหมคะ ชิ้นหลัง คันเคาะแล้วก็เลื่อนนะคะไปหาคอหลังเลยค่ะปล่อยคันเคาะมาหาคอหลังจากนั้นมันเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะตรงหน่อยนึง สังเกตตรงนี้นะมันมีสองเส้นที่อยู่ตรงนี้อยู่นะคะถ้าเรายังเราเกร็งนะคะเราสามารถลบเส้นที่เราไม่ต้องการทิ้งก่อนได้นะคะเพื่อที่เราจะได้ดับง่ายแต่ถ้าเราไม่ต้องการเวลาที่เราจะชี้อย่างนี้ ถ้าเราชี้ต่ำลงมาอย่างนี้เห็นไหมคะมันจะเป็นเส้นตรงที่เป็นเส้นอ้างอิงของคอหลังลึกนะเราเลื่อนขึ้นมาเห็นไหมคะก็จะเป็นเส้นคอละคลิก เราก็คลิก คันเคาะค่ะแล้วก็เลื่อน ปล่อย คลิกคันเคาะค่ะเลื่อน นะคะ คลิกคันเคาะค่ะ คันเคาะ อ่าแล้วก็มาอย่างนี้ปุ๊บอ่ะคันเคาะค่ะแล้วก็เลื่อนเห็นไหมคะมันจะปลอดภัยปล่อยคันเคาะปุ๊บ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นครบแล้วเก็บคำสั่งค่ะคลิกมาฝั่งที่ ชิ้นงานนะคะคราวนี้เราจะมาทำงานที่ชิ้นงานแล้วนะคะโอเคค่ะ